ดีค่ะพบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ ก็จะมีกล้วย6ลูกนะคะ แล้วก็มีใบเตย น้ำตาลทราย เกลือ น้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้ก็จะใส่ฟักทองด้วยนะคะ กล้วยบวชชีฟักทองนะคะ ก็มีน้ำกะทินะคะ1ถ้วยเตรียมเอาไว้นะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ ส่วนกล้วยก็จะเอาไปนึ่งนะคะ ตั้งหม้อไว้แล้วนะคะ น้ำร้อน น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะคะ เอากล้วยลงไปวางนึ่งไว้ประมาณ10นาทีนะคะ ระหว่างที่เรานึ่งกล้วยนะคะ เราก็มาทำน้ำกะทิกันนะคะ น้ำของหวานนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ประมาณ1ถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็เปิดแก๊สนะคะ ค่ะ เปิดแก๊สไฟอ่อนๆก่อนนะคะ แล้วก็มาคนกะทิกับน้ำให้เข้ากันนะคะ พยายามอย่าให้กะทิแตกมันนะคะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บก็จะมีความหวานนวลๆนะคะ หวานละมุน หวานนวลๆ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็จะหวานแหลมนะคะ แล้วก็เลยต้องใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้ขนมของเรามีความอร่อยกลมกล่อมนะคะ ก็คนให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายให้ละลายนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือนะคะ เติมเกลือลงไป1ช้อนชา ขนมไทยก็ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ เพื่อให้อร่อยไม่หวานเลี่ยนจนเกินไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใบเตยด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ใบเตยลงไป คนๆนะคะ น้ำตาลละลายแล้วเราก็จะใส่ฟักทองลงไปนะคะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ค่อยๆเทนะคะ แล้วก็จะต้มฟักทองไปจนสุกเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกล้วยนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เอามานึ่งก็เพราะว่าเวลาไปต้มเขาจะได้ไม่เละเนาะ เขาจะได้ไม่เละ แล้วก็จะแบบมีความเหนียวนุ่มๆด้วยนะคะ เหนียวเหนียวหนึบๆนะคะ ไม่เละไม่ดำด้วยเวลาเอาไปต้มนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ในน้ำเย็นเนาะ จะได้ปอกง่ายๆนะคะ นี่คือน้ำเย็นเนาะ ใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ เอาไปใส่ลงไปในน้ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จะได้ปอกง่ายๆ เดี๋ยวไปดูฟักทองนะคะ นี่นะคะ ฟักทองก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ต้มไฟอ่อนๆ เขาจะได้ไม่เละนะคะ เมื่อกี้ชิมดูแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยพอดีเลยนะคะ ไม่หวานจนเกินไปนะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีเลยนะคะ อร่อยมากๆ เดี๋ยวจะปอกกล้วยก่อนนะคะ ฟักทองก็สุกแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดแก๊สเอาไว้เลย เพราะว่าในหม้อก็ยังมีความร้อนอยู่นะคะ ฟักทองก็จะได้สุกพอดี เดี๋ยวต่อไปไปทำกล้วยกันนะคะ ปอกกล้วยเพื่อที่จะเอามาใส่นะคะ นี่นะคะ จะมาปอกกล้วยนะคะ ปอกเปลือกแกะเปลือกออกง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นผ่าสีนะคะ หั่นครึ่งแล้วก็ผ่าสีนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ กล้วยนี่เลยนะคะ สีสวยเลยนะคะ เดี๋ยวปอกกล้วยก่อนนะคะ นะคะ เราก็ได้กล้วยมาแล้วนะคะ กล้วยสีสวยนะคะ สีสวยไม่ดำนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อนี้นะคะ เอาไปใส่ในหม้อที่ต้มฟักทองนะคะ ฟักทองก็สุกเรียบร้อยนะคะ เอากล้วยใส่ลงไปได้เลยนะคะ เพราะกล้วยเราไปนึ่งแล้วนะคะ เราไม่ต้องต้มอีกรอบนะคะ เราก็แค่ใส่ลงไป กล้วยบวชชีใส่ฟักทองนะคะ ได้กินสองอย่างในถ้วยเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยบวชชีใส่ฟักทองนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟเลยนะคะ ได้กินทั้งกล้วยแล้วก็ฟักทองด้วยนะคะ หอมๆ เลยนะคะ หอมๆ นี่ค่ะ กล้วยบวชชีกับฟักทองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนล ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ